โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดแบบเท่ๆ ไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของ เจ้าสปอร์ตเรียกว่าเป็น Touring Cruiser นี่เลย Touring Cruiser แบบเท่ๆ Kawasaki VULCAN S 650 ตัวนี้เป็นสีขาวเท่ๆ แบบนี้เลย หน้าตาของเขา นี่ครับ เรียกว่าเป็นรถสไตล์ cruiser นะครับ ที่ขับขี่เอาไว้เดินทางโดยเฉพาะ ท่องเที่ยวแบบฟินๆ ชิลๆ ดูเบาะนั่งเขาซะก่อน นะครับ เบาะนั่งเขาก็จะออกแนวกว้างๆ แบบนี้เลย ดูเต็มลำก่อน สำหรับคันนี้นี่เดี๋ยวจะต้องมีภาค 2 อย่างแน่นอน นะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าสั่งจัดเป็นชุดแร็คข้าง นะครับ ตรงรุ่นทำตรงรุ่นให้กับเจ้า VULCAN S ตัวนี้นะครับ เพื่อใส่กับกล่องข้าง รหัส SHAD SH23 เป็นกล่องข้างที่ เป็นไซส์เริ่มต้นขนาดกระทัดรัดใช้งานในเมืองก็ได้นะครับ SHAD SH23 คือตัวนี้ นี่เลย ตัว SHAD 23 นะครับ จะเป็นกล่องข้างแบบเปิดบน กล่องข้างแบบเปิดบนนั้นเพื่อนนะ SHAD จะมีสองแบบนะครับ ลักษณะของการเปิดฝากล่องนะครับ แบบเปิดบนกับแบบเปิดข้างนะ HS 23 จะเป็นแบบเปิดบน HS 36 ซึ่งอ้วนหน่อยจะเปิดข้างนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปี๊บ Terra ที่เป็นปี๊บอลูมิเนียมของ SHAD นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการเปิดข้างเช่นกันนั่นเองนะครับผมอ่ะ สำหรับเจ้า SHAD SH23 นะครับ ติดตั้งให้กับ VULCAN S ตัวนี้เนี่ย โจทย์แรกก่อนเลยก็คือว่าเราพยายามที่ทำตัว rack นะครับ ให้เขาอยู่แนบกับตัวรถมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โดยที่ยังใช้ rack ท้ายของลูกค้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้ามี rack ท้ายของตัวเองมาติดตั้งมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำชุดตัว rack ข้างตัวนี้นะครับ ให้ใช้งานร่วมกันกับ rack ข้าง rack ท้ายของเดิมได้นั่นเองนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ตลับเมตรตลับเมตรนะครับ ในส่วนของความกว้าง หลายคนมีคำถามว่าเอ๊ะติดกล่องข้างอย่างนี้แล้วเนี่ยความกว้างเขาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ความกว้างของตัวกล่องนะครับ ติดตั้งบนรถเรียบร้อยเนี่ยผมให้อยู่ประมาณ 88 นะ 87 88 เซน นะครับ 87 88 ในขณะที่ตัวของแฮนด์ นะครับแฮนด์กว้าง 87 เห็นไหมแฮนด์กว้าง 87 นะครับ นี่ก็คือไม่เกินแฮนด์ในคันขณะขับขี่ทางตรง แต่เมื่อเราเลี้ยวรถแบบสุด ดูด้านนี้ครับพี่ นี่ครับดูไกลๆดูตรงๆเห็นไหมโอเคระยะของกล่องข้างนะครับนี่ฮะ จะออกมาจากปลายแฮนด์หลังจากที่เราเลี้ยวสุดเนี่ยนิดหน่อยเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย นะครับไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคและไม่ถือว่าเป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับในการขับขี่ ถ้าเราต้องใช้งานในเมืองถ้าเราต้องใช้งานในเมืองนะครับเวลาขับขี่แล้วเราต้องการที่จะกะระยะของกล่องข้างเนี่ยเข้ามาใกล้ นะครับแนะนำนะครับในการเปิดเท้านะเปิดปลายเท้าแบบนี้นะครับถ้าเราเปิดปลายเท้าแบบนี้เป็นการวัดระยะไปในตัว ถ้าปลายเท้าเราพ้นกล่องข้างพ้นแน่นอน อันนี้เป็นเทคนิคเอาไว้ขับขี่ไปท่องเที่ยวนะครับตามต่างจังหวัดต่างๆในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญที่เขามีการจราจรที่แน่นๆนั่นเอง โอเคดูภายในกันนิดนึง SHAD SH23 นะครับ กุญแจก็จะให้มา2ดอกเป็นกุญแจไซส์ S นะครับไซส์เล็กนะเปิดฝาครับปึ๊บอันนี้ล็อกเปิดฝา ตรงปลายทางด้านปลายด้านในเนี่ยเขาจะมีมือจับเล็กๆให้น่ารักน่ารักแบบนี้ นะครับนี่ปึ๊บเปิดขึ้นมาอ่ะ กลัวจะไม่เห็นภาพว่า SHAD 23 ใส่อะไรได้นะครับใส่หมวกกันน็อกไม่ได้แน่นอนไม่ได้นะครับใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กได้นี่ฮะ1ใบ นะครับสามารถใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กได้1ใบเลยนี่ดูภายในเขานิดนึง นี่ครับ ภายในไหมปึ๊บนี่เลยอ่ะสำหรับการ ถอดตัวกล่องออกจากตัวรถก็ง่ายๆครับปลายนิ้วสัมผัสเปิดฝาต้องเปิดฝา นะครับแล้วก็ดึงสลักตัวนี้ครับเขาเขียนว่าพูเนี่ยนะครับดันไปด้านหน้าหรือพูไปด้านหน้านั่นเองนะครับในขณะที่มือซ้ายผมทำสองมือนะมือซ้ายจับที่มือจับ ตรงนี้ นะครับส่วนมือขวามาที่ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับสลักตัวนี้ นะครับแล้วก็ดันไปข้างหน้าปึ๊บ ยกกล่องขึ้นนิดนึงนี่ฮะยกกล่องนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเองปิดฝาก่อนนะครับล็อกก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ดึงถอยหลัง แบบนี้ นะครับยกนะครับแล้วก็ดึงถอยหลังประมาณนี้หลักการทำงานของเขานะ นี่ครับหลักการทำงานของเขา เมื่อเราดึงสลักนะครับตัวชุดล็อกมันจะถอยหลังนะครับทำให้หนีออกมาจากชุดหัวล็อกตัวนี้ สิ่งสำคัญสำหรับ SHAD 23 นะครับเวลาเราซื้อกล่องข้าง SHAD 23 เนี่ยหลายคนอาจจะซื้อมือ2มานั้นเพื่อนนะแต่สิ่งที่อยากย้ำมากๆเลยก็คือว่าหัวล็อกชุดนี้ เจ้าหัวล็อกพลาสติกชุดนี้นะครับเขาจะต้องมากับกล่องเสมอเวลาที่เราซื้อมือ2มาอย่าลืมถามหาตัวหัวล็อกตัวนี้นะครับเพราะมันไม่ได้มีขายแยก ต้องสั่งนำเข้าจากต่างประเทศเท่านั้นตอนนี้ในไทยไม่ได้มีขายแยกนั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จึงเป็นตัวสำคัญมากๆโอเคเวลาใส่นะครับก็เอาตัวชุดเดือยตัวนี้นะครับ เข้าไปที่เหลี่ยมตรงด้านนี้ก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวเราให้ดู rack ก่อนลืมไปนะครับตัว rack ข้างนะครับ Panther ทำให้แบบหนาๆตรงรุ่นเลยนะครับจุดยึดจะมีด้วยกันทั้งหมด1 2 3 และ 4 จุดนะครับเสริมความแข็งแรง กันโคลงให้อย่างดีอบสี powder coat ให้อย่างดีนะครับน็อตทุกตัวที่ให้เป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมด น็อตสแตนเลสทั้งหมดจะมีค้ำหลังกันโคลงให้ระหว่างสองฝั่ง นะครับไม่ต้องเดินเข้าเดินออกมากครับพี่เวียนหัว นะครับ กันโคลงอย่างดีนะครับนี่ฮะ หัวเข้าไปปุ๊บ เปิดฝา นะครับแล้วก็ ดึงสลัก นะครับดึงสลักในขณะที่เราดึงสลักเนี่ยตรงนี้จะมีคำว่า press ให้เรากดลง นี่ฮะ นะครับแต่ต้องสำรวจก่อนว่าชุดล็อกบริเวณกล่องตัวเนี้ยนะครับเขาวางอยู่บนแหลกแล้วนะครับแน่นอนแล้วปุ๊บเราก็กดตัวนี้ลง นะครับจนชุดสปริงเนี่ยเขาเข้าที่ของเขาแบบนี้ นะฮะชุดสปริงเข้าที่แต่ถ้าสปริงยังค้างอยู่แบบนี้แสดงว่ายังไม่เข้าล็อกนั้นเพื่อนนะยังขี่ออกไปไม่ได้นะครับจัดให้ดีใหม่นะครับแล้วก็กดให้เขาเข้าที่แบบนี้นี่ฮะ โอเคอ่ะปึ๊บโอเคปิดฝาครับแล้วก็ออกเดินทางโอเคแต่สิ่งสำคัญก็คือว่า SHAD 23 ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถ rack ข้างตัวนี้ Panther นะครับที่เราทำให้เนี่ยสามารถที่จะใส่ กับตัวปี๊บอลูมิเนียมของ SHAD ได้ด้วย นะครับ ปึ๊บ ตัวปี๊บอลูมิเนียมข้าง SHAD Terra นะครับจะเป็นระบบล็อก 3P และ 4P ใส่ได้ทั้งตัว rack ข้างแบบ 4P และ 3P นะครับผมอ่ะตัวนี้จะเป็น rack แบบ 3P นะครับ 3P อ่ะ ข้อสังเกตเวลาที่เราจะเอา rack ข้างชุดนี้เนี่ยมาใส่กับปี๊บ Terra เราจำเป็นที่จะต้อง ถอดหัวล็อกตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าหัวล็อกตัวนี้มันต้องไปกับกล่อง SHAD 23 และเราไม่ได้ใช้กับปี๊บ Terra นะครับต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะโอเคแต่เวลาล็อกเหมือนกันอ่ะดูครับใส่สวมปึ๊บ นะครับปึ๊บ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็กดตัวกล่องนี้ลงเพื่อล็อกนะครับเวลาเปิดฝา Terra จะเปิดฝาแบบข้างแบบนี้ นี่ นะครับตัวปี๊บอลูมิเนียม Terra จะให้ตัวกันตก เป็นเรียกว่าเป็นแผ่นพลาสติกกันตกมาให้เพื่อไม่ให้ของเนี่ยมันหล่นออกมาแบบนี้เวลาเราใส่ ปึ๊บ กด ล็อก นะครับโอเคตัวนี้มันล็อกไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาตัวนี้ออกนะดูด้านข้างนิดนึงครับ เห็นชัดๆว่าข้างซ้ายเป็นปี๊บอลูมิเนียมข้างขวาเป็นกล่อง โอเคเลยก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่งบประมาณของแต่ละท่าน โอเคอ่ะมาใส่กล่องหลังปึ๊บ ล็อกนะครับปึ๊บเปิดฝาดึงสลัก นี่ครับดึงสลักปึ๊บ นะครับจับให้ดีให้เข้าล็อกทั้งหมดแล้วก็กด เพื่อให้สลักเขาเข้าล็อก ปิดฝาล็อกกุญแจ ออกเดินทางได้ สนนราคานะครับชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุด rack ข้าง Panther ทำตรงรุ่นให้กับ Vulcan S 650 ตัวนี้นะครับแบบ Heavy Duty เลย สามารถใส่ได้ทั้งกล่อง SHAD 23 36 แล้วก็ ปี๊บอลูมิเนียมสำหรับ SHAD นั่นเองนะครับในคอลเลกชันของ SHAD นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ราคาไว้ให้เป็น list รายการแต่ละรายการนะครับแล้วก็ทำเป็นเซตให้ด้วยว่าถ้าต้องการชุด rack ข้างพร้อมกล่องราคาแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ